โครงการส่งเสริมสุขภาพขนาดเล็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย กิจกรรมและวิธีดำเนินงาน กิจกรรมที่หนึ่ง จัดตั้งกลไกขับเคลื่อนงานสู่เป้าหมาย โรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน และมีการแบ่งบทบาทหน้าที่ชัดเจน มีการประชุมคณะทำงานอย่างน้อยภาคเรียนละสามครั้ง เพื่อวางแผนการทำงาน ติดตามผลดำเนินงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมกันปรับปรุงการดำเนินงาน ให้บรรลุผลลัพธ์มากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือ เกิดคณะทำงาน เกิดแผนการดำเนินงานของคณะทำงานในการดำเนินงานโครงการ มีคณะทำงานตระหนักและเข้าใจเกี่ยวกับแผนการทำงาน แผนการบริหารจัดการ แผนการติดตามโครงงาน และมีการรายงานประชุมทุกครั้ง กิจกรรมที่สอง กำหนดทิศทางและพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหารและคณะทำงาน กำหนดนโยบายและมาตรการส่งเสริมด้านอาหาร โภชนาการ และสุขภาพของนักเรียนอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างผู้ปกครองและชุมชน ทำให้เกิดนโยบายและมาตรการที่ชัดเจน ในการควบคุม ป้องกัน การจัดการอาหาร และโภชนาการของนักเรียน กิจกรรมที่สาม สร้างความตระหนักและความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง สร้างการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการในแต่ละช่วงวัย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคอาหารให้ถูกหลักของโภชนาการ คณะทำงานและแกนนำนักเรียน ได้สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น จัดทำแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และเชื่อมโยงการเรียนรู้เสริมหลักสูตร ทำให้เกิดรูปแบบกิจกรรมสองกิจกรรมได้แก่ การประกวดแปลงผักของฉันในโรงเรียน กิจกรรมวาดภาพประกวด และการแต่งนิทานเกี่ยวกับโทษของการบริโภคอาหารไม่ครบสามมื้อ ครูประจำชั้นและครูผู้สอนประจำวิชาต่างๆ มีการจัดทำสื่อนวัตกรรม และมีการบูรณาการเกี่ยวกับคุณภาพอาหารและโภชนาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านอาหารและโภชนาการ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง เพื่อปรับทัศนคติ ทำการสื่อสาร ให้ความรู้ในรูปแบบต่างๆ และติดตามผลดำเนินการเป็นระยะๆ เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริม การบริโภคอาหารให้ครบ สองถึงสาม มื้อ และมีการดูแลสุขภาพของนักเรียนที่บ้าน เพื่อให้สมาชิกในครอบครัว ได้มีโอกาสเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน โรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้บริโภคอาหารมื้อเช้าที่ถูกหลักของโภชนาการ ทำให้นักเรียนได้บริโภคอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และถูกต้องตามธงโภชนาการ โรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน มีการประชุมคณะทำงานร่วมกับคนปรุงอาหาร เพื่อจัดทำรายการอาหารกลางวันทุกเดือน เน้นการจัดอาหารรสหวาน มัน เค็ม อาหารที่มีรสจัด เพิ่มสัดส่วนผักผลไม้เพียงพอตามหลักธงโภชนาการ เน้นให้มีการจัดอาหารให้บริโภคครบทุกมื้อ ทำให้มีรายการอาหารหมุนเวียนทุกเดือน มีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของหลักโภชนาการกับผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความตระหนัก และสามารถนำความรู้ไปปรับเมนูอาหารที่บ้าน หรือจัดหาให้นักเรียนได้บริโภคที่ถูกหลักของโภชนาการทุกมื้อ ทำให้ผู้ปกครองมีการจัดการอาหารที่ถูกหลักของโภชนาการ และมีการจัดการอาหารให้นักเรียนได้บริโภคมื้อเช้าเพิ่มขึ้น กิจกรรมที่ ห้า ติดตามประเมินผลโครงการโดยคณะทำงาน คณะทำงานติดตามพฤติกรรมการจัดการอาหารเพื่อสุขภาวะ พฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักเรียนต่อวันในรูปของธงโภชนาการ และการบริโภคอาหารมื้อเช้าในวันไปโรงเรียน ทำให้มีรายงานข้อมูลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมดังนี้ แม่ครัวปรุงอาหารได้คุณภาพตามหลักโภชนาการ ผู้ปกครองจะเตรียมอาหารตามหลักของโภชนาการสำหรับการบริโภคที่บ้านให้บุตรหลาน นักเรียนได้บริโภคอาหารต่อวันในรูปของธงโภชนาการได้ครบถ้วน และนักเรียนได้บริโภคอาหารมื้อเช้าเพิ่มขึ้น